สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai ครับ วันนี้ Midjourney ก็สามารถ gen วิดีโอได้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับว่า วิธีการที่ใช้งาน Midjourney ในการ gen วิดีโอเป็นยังไง แล้วก็ Midjourney ในเวอร์ชั่นแรกนะครับสำหรับงานวิดีโอทำออกมาได้ดีแค่ไหนครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูแพ็กเกจกันสักนิดนึงครับว่าแพ็กเกจไหนจะมีความสามารถแตกต่างกันยังไงครับ แพ็กเกจของ Midjourney ทั้งหมดจะมี สี่ แพ็กเกจนะครับ คือ Basic Plan Standard Plan Pro Plan แล้วก็ Mega Plan จริงๆ แล้วความสามารถในการ gen วิดีโอใช้ได้ทุก plan นะครับ Basic Plan Standard Plan ก็สามารถทำได้ครับ แต่ Pro Plan กับ Mega Plan จะมีความสามารถมากกว่าอยู่นิดนึงครับ ก็คือสามารถใช้ Unlimited Relaxed Image and Video Generation ครับ คือสามารถ gen ภาพแล้วก็ gen วิดีโอได้ แบบไม่เสียเครดิตในส่วนนี้นะครับ เช่นผมใช้ Pro Plan เนี่ยผมจะมีชั่วโมงในการทำงานอยู่ สามสิบ ชั่วโมง แต่ถ้าใช้ใน Relax Mode ก็จะไม่เสียเครดิตในส่วนนี้ครับ เพียงแต่อาจจะรอนานกว่าปกติสักนิดนึงครับ ส่วนใครที่ใช้เป็น Basic Plan กับ Standard Plan นะครับ การ gen วิดีโอ หนึ่ง ครั้งจะใช้ต้นทุนนะครับใน Fast Generation Mode เนี่ยสูงกว่าภาพนิ่งอยู่ประมาณ แปด เท่านะครับ ก็นำมาฝากเป็นข้อมูลกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการใช้งานกันเลยครับ ก็เข้าไปที่ Create ก่อนนะครับ โดยเราก็ไปหารูปที่เราเคยสร้างไว้แล้ว จากตัวอย่างก็จะเป็นน้องแมวนะครับ สี่ ภาพนี้ สังเกตว่าเวลาเราวางเมาส์ไปในเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยจะมีคำว่า Animate โผล่มาแบบนี้นะครับ วิธีการสร้างวิดีโอที่ง่ายที่สุดคือกดปุ่ม Animate ตรงนี้ได้เลยครับ จากนั้น Midjourney ก็จะทำการ Submit ตัวไฟล์ภาพนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเริ่มสร้างคลิปวิดีโอออกมาให้เรา สี่ คลิปแบบนี้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เป็น สี่ คลิปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นน้องแมวลายสลิดนะครับออกมา เราสามารถคลิกเข้าไปดูแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆต้องการดาวน์โหลดก็จะมี สอง ปุ่มนะครับ มีปุ่มด้านซ้ายแล้วก็ปุ่มด้านขวานะครับ ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยจะเขียนว่าดาวน์โหลดวิดีโอ for social media จะได้ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านขวาจะเป็นดาวน์โหลดแบบ raw วิดีโอครับ อันนี้ก็ความละเอียดจะน้อยกว่าครับ ต่อไปเราไปดูวิธีที่สองนะครับ วิธีแรกเมื่อกี้เราคลิกที่ปุ่ม Animate ตรงนี้นะครับ วิธีที่สองคือเรากดเข้าไปที่ภาพแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็จะมาดูด้านขวาล่างครับ จะมีคำว่า Auto กับ Manual นะครับ โดยจะมีออปชันเหมือนกันคือ Low Motion กับ High Motion Low Motion เนี่ยก็คือการที่จะเจนวิดีโอในแบบที่มีความเคลื่อนไหวไม่มากนัก ส่วน High Motion ก็จะมีความเคลื่อนไหวที่สูงกว่านะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็ลองปรับใช้ดู เดี๋ยวผมจะกดให้ดูทั้งสองแบบนะครับ กดที่ Low Motion ก่อน แล้วก็กดที่ High Motion ครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะครับ ว่าจะแตกต่างกันยังไง ได้ออกมาแล้วนะครับ ทั้งตัวแบบ Low Motion เดี๋ยวเรามาดู Low Motion ทีละตัวนะครับ แล้วก็โดยบนหน้าเว็บของ Midjourney มีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Scrap นะครับ โดยกดปุ่มถ้าบน Mac ได้กดปุ่ม Command ไว้ แล้วก็เราสามารถเลื่อนเมาส์แบบนี้นะครับ ซ้ายขวา เพื่อ preview ดูวิดีโอทั้ง สี่ ตัวแบบง่ายๆแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ แบบ Low Motion อันนี้คลิปที่สองครับ มีหมุนตัวด้วยนะครับ อันนี้คลิปที่สามครับ ก็ไม่ค่อยเห็นเต็มตัวนะครับ มีขาดขาดไปบ้าง แล้วก็นี่คลิปที่สี่ครับ ต่อไปเป็นตัว High Motion นะครับ อันนี้ก็ High Motion นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะครับ ว่าชอบ High หรือ Low Motion เดี๋ยวเรามาลองดูอีกแบบกันครับ คือการใช้การสร้างแบบแมนนวลนะครับ คือเราสามารถพิมพ์พร้อมเข้าไปได้เอง ก็ไปที่รูปภาพก่อนนะครับ อันนี้ขอใช้คุณผู้หญิงท่านนี้นะครับ เป็นรูปคุณผู้หญิงท่านนี้นะ แล้วเราก็มาเลือกที่แมนนวลนะครับ ก็จะมี Low Motion กับ High Motion จากตัวอย่างนี้ผมขอใช้ Low Motion ก็พอครับ จากนั้นหลังพร้อมเดิมนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นคอมมาแล้วก็พิมพ์ไปว่า turn around คือผมจะสั่งให้ Midjourney ช่วยเจนวิดีโอแบบให้นางแบบคนนี้นะครับ ท่านนี้หมุนเลย แล้วก็อยากจะลองดูผลลัพธ์ว่าสัดส่วนภาพมันเสียไปแบบเมื่อกี้ไหม เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพอเดินเดินแล้วหมุนนะกลายเป็นว่าตัวภาพส่วนศีรษะของนางแบบกับขาของนางแบบเนี่ยขาดไป เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าถ้าเราสั่งให้หมุนเองเลยแบบนี้จะเป็นยังไง เมื่อพิมพ์ถูกแล้วนะครับ ก็กด submit ได้เลยครับ ได้ออกมาแล้วครับ เรามาดูผลลัพธ์กันครับ อ๋อ ก็หมุนตรงเลยนะครับ หมุนออกมาดีเลย เดี๋ยวลองดูคลิปที่สองครับ คลิปที่สามครับ คลิปที่สี่ครับ ก็สรุปได้คร่าวๆนะครับว่าถ้าเรามี action ที่ต้องการจริงๆเนี่ย ผมว่าใช้โหมด manual แล้วก็พิมพ์ prompt เข้าไปน่าจะดีกว่าการที่ใช้โหมด auto นะครับ จะคุมอะไรได้ดังใจกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูอีกวิธีหนึ่งครับ คือการอัปโหลดภาพจากข้างนอกเข้ามาให้ Midjourney ทำเป็นวิดีโอนะครับ โดยเข้าที่เมนูด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอัปโหลดภาพตรงนี้ครับ จากนั้นผมมีภาพที่เป็นอนิเมะสไตล์แบบนี้นะครับ ก็อัปโหลดขึ้นไปครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เลื่อนมาที่ starting frame ตรงด้านซ้ายบนตรงนี้ครับ จากนั้นก็มาด้านขวาครับ ตรงที่เป็นเบอร์เกอร์เมนูตรงนี้นะครับ ก็มาเลือก motion ได้นะครับ ว่าจะเป็น low เป็น high speed ในการ gen จะเป็นแบบไหน จะใช้ stealth mode หรือเปล่าสำหรับคนที่ใช้ Pro Plan นะครับ จากนั้นก็กด submit ได้เลยครับ ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละคลิปกันครับ อันนี้คลิปที่หนึ่งครับ ต่อไปคลิปที่สองนะครับ อันนี้ก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ อันนี้คลิปที่สามครับ แล้วต่อไปก็คลิปที่สี่ครับ อันนี้จะดูแปลกๆหลอนๆนิดนึงนะครับ โอเคครับ ต่อไปฟังก์ชันสุดท้ายที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ คือการ extend วิดีโอนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์วางไปบนคลิปวิดีโอที่เจนออกมา ก็จะมี สอง อันให้เลือกนะครับ คือ extend auto กับ extend manual หรือเราจะคลิกเข้าไปที่ตัววิดีโอก็ได้นะครับ แบบนี้ เราก็จะมีให้เลือกว่าจะ extend แบบไหน auto แบบ low motion หรือ high motion หรือ manual แบบ low motion หรือ high motion นะครับ จากตัวอย่างเนี่ยผมขอ extend แบบ manual ดูนะครับ ลองดูว่าเขาจะทำตามสั่งไหมนะครับ โดยผมจะพิมพ์ prompt ไปว่า get up and look out the window นะครับ แล้วก็ตามด้วย motion ที่เป็น low เดี๋ยวลอง submit ดูนะครับ แล้วก็มาดูผลลัพธ์ด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผลการ extend เราเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราใส่คำสั่งใน prompt ไปว่าให้ลุกขึ้นมาแล้วก็มองออกไปที่นอกหน้าต่างนะครับ อ่า ลุกขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็มีการ dolly กล้องเข้าไปด้วย เดี๋ยวไปดูคลิปที่สองกันครับ อันนี้ลุกไหมเอ่ย อ่า ลุกเหมือนกัน อันนี้ออกมาโอเคเลย อันนี้คลิปที่สามแล้วนะครับ อันนี้ใช้เหมือนชะเง้อมากกว่านะครับ ต่อไปคลิปสุดท้ายครับ อันนี้ก็ลุกมาแล้วก็มาลุกมามองอ๋อก็ใช้ได้ แต่ความยาวอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ การ extend เนี่ยจะ extend ได้ครั้งละ สี่ วินาทีนะครับ ทำได้ สี่ ครั้ง ก็จะรวมเป็น ยี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับ ก็คร่าวๆสำหรับวันนี้ในฟังก์ชันของการเจนวิดีโอในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ของ Midjourney ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ในช่วงเดือนหน้านะครับ ในช่องของเราก็จะมีการทำคอร์ส การสร้างคลิปสั้นด้วย Midjourney ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ ถ้าคอร์สพร้อมเมื่อไหร่ผมก็จะตอบ reply ทุกท่านไปนะครับ แล้วก็ในช่วงแรกก็จะเป็นราคาในช่วง Early Bird สำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ